จะไปแล้วเหรอ ลุกมา ได้ยินเสียงแม่ จะไปแล้วเหรอ อ่ะ เปิดให้ ไปไหม อ่ะ ไปสิ ก็ไม่ไป ลุกมาคุยกันอีก คืออะไรเนี่ย พอทุกวันไม่เป็น วันนี้เป็นแบบนี้ขึ้นมา เปิดให้ออกก็ไม่ออก ก็อยู่อย่างเงี้ย ดักหน้าดักหลังกันอยู่อย่างเงี้ย เพราะอะไรก็ไม่รู้ ทำไม อ๋อ เอายามาฝากชาวบ้านด้วย เอายามาแจกคนอื่น มากินไม่ไหว เอายามาแจกชาวบ้านด้วย พวกที่ไม่มีประกันสังคมอ่ะ เออ ไม่มียาใช้ คนได้ประกันสังคมเอายามาแจกในตำบลเต็มเลย ยกเว้นเราไม่กินยานะ เรานั่งสมาธิแต่ก็กินยาแล้วเราเริ่มกินยา2 วันแล้ว สรุปจะนอนตรงนี้ทุกวันเลยไหมล่ะ ที่เราถ่ายดูเพราะว่าเราเห็นม้ามันก็ทำแบบนี้นะ แล้วก็คิงคองอะ กอริลลา อยากให้ไปดูกัน กอริลลามันก็ชอบคนที่สุขภาพแข็งแรง แล้วมันก็กลัวคนป่วย แล้วมันก็ชอบสาวๆด้วยนะ แล้วชอบเด็กๆ แล้วมันเหมือนว่าใจมันสื่อกันได้เลยอะ กอริลลา กอริลลาใจสื่อกันได้ แต่ว่าแมวเนี่ย ใจสื่อกันไม่ได้มั้ง เพราะเราก็ไม่รู้ ไม่รู้เป็นสิ่งมีชีวิตที่งงที่สุด บอกเลยงงมาก สิ่งมีชีวิตอื่น พอเราให้กระแสจิตไปก็ยังตอบโต้กับเรานะ ยังแบบตบแสงมาคุยกันบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าสิ่งมีชีวิตนี้ ยอมรับเลยค่ะ เป็นอะไรที่ไม่เข้าใจมากที่สุด แล้วก็อยากจะเรียนรู้ด้วย เพราะว่าแมวมีในรูปเคารพของอียิปต์อะ แสดงว่าทำให้ต้องกลับมาเรียนรู้อะ จะต้องเรียนรู้อะไรจากมัน เพราะเราไม่เคยเรียนรู้กับมันเลยนะ เนี่ยเพิ่งจะมาแบบไม่กี่วันนี้เองที่ป่วย แล้วครั้งแรกเขามาเยี่ยมครั้งหนึ่งแล้ว ก็หายป่วย แล้ววันนี้ก็คือวันที่ 2 เว้นไป2 วัน แล้ววันนี้ก็มาใหม่ เพราะครั้งก่อนเราหายป่วยไปครึ่งนึงเลยนะ เพราะเขาอะที่เข้ามา วันนี้เราก็เลยจะเรียนรู้ว่าเขาเข้ามาทำไม แต่ครั้งหนึ่งที่แมวส้มเคยมานอนด้วย ครั้งนั้นคือแผ่สมาธิแบบยิ่งยวดมาก แล้วก็ไกลมาก อันนั้นคือเขาเข้ามานอนหลับ หลับปุ๋ยเลย หลับแบบกลนคืดเลย แต่อันเนี้ยเหมือนเขามีจุดประสงค์อะ เพราะเขาไม่ยอมออกอะ เปิดมุ้งเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออก แบบจะอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็มุมนี้เท่านั้นด้วย แล้วก็ไม่เข้าใจเนาะ มาทำไม เห็นที่เรารันคลิปนี่เราไม่ได้อยากจะดังนะคะ แต่ที่เรารันคลิปไว้เราเปิดไว้นะ บางทีเราก็ดูนะ แล้วเราก็ฟังเสียงแล้วเราก็แผ่เมตตาไปเรื่อยๆ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะ จะรันอย่างเงี้ยไว้ตลอดเลย นอกจากตัวเองลงไปทำงานข้างล่าง แต่วันนี้คือป่วยไง แล้วนี่ก็คือ คนมาเยี่ยมเป็นคนแรก เอ้ยไม่ใช่คนแรก คนนี้คนที่สองเนี่ย แมวเป็นคนที่สอง ส่วนคนที่หนึ่งเป็นพี่ประภาดาโทรมาแล้วรู้ว่าไอป่วยหนักมาก ก็พี่ประภาดาก็แผ่เมตตาให้ นั้นก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น จากที่นอนซมเลยนะ เราจะถ่ายจนกว่าเขาจะหมดธุระจากเราเนี่ยนะ เราก็จะดูว่า เฮ้ย เขาใช้เวลากี่นาที แล้วเราใช้เวลากี่นาทีที่ได้เรียนรู้กันเนาะ เพราะปกติเขาไม่ได้มาแบบนี้นะคะ ดูเหมือนจะบอกให้แต่งตัวเนาะ ยอมรับเลยค่ะ แมวไม่ใช่สิ่งที่บังคับได้จริงๆ เดี๋ยวก็ดูต่อไปว่าเขาจะทำไงต่อ